ช่วงนี้ค่ะ Meet the Expert นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมค่ะ ก็
ครับ
หลายๆคนก็ทราบนะคะว่าวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาก็คือเป็นวันเอดส์โลกนั่นเองนะคะ แล้วก็ตลอดเดือนธันวาคมค่ะ เราก็จะมีการรณรงค์เรื่องของการทำความเข้าใจ
ครับ
ผู้ที่เป็นโรคเอดส์กับผู้ที่มีเชื้อไวรัส HIV นั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราเห็นภาพค่ะอาจารย์ เราจะรู้สึกว่าคนที่เป็นโรคเอดส์หรือว่าผู้ที่ติดเชื้อ HIV ตามความเข้าใจของเรา เราจะรู้สึกว่าเขาต้องมีอาการสิ้นหวัง
ครับ
ท้อแท้ หมดกำลังใจ หมดความหวังและที่จะมีชีวิตต่อไปค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าผู้ที่ป่วยนะคะ เป็นโรคเอดส์ แล้วก็ผู้ที่มีเชื้อ HIV เนี่ยสามารถได้รับการรักษา แล้วก็มีสุขภาพที่ดี และที่สำคัญค่ะ สามารถมีชีวิตที่สามารถอยู่ได้เป็นปกติ และมีอายุไข
ครับ ครับ
เหมือนกับบุคคลอื่นทั่วๆไปได้เลย
ใช่เลยครับคุณกุ๊กไก่คือ ในปัจจุบันยาที่ใช้ในการรักษาหรือว่าลดหรือว่าชะลออาการการดำเนินโรคของโรคเอดส์นี่มีให้เลือกหลายตัวและยาได้ผลดี
ค่ะ
ถึงแม้จะรักษาไม่ได้หายขาดนะครับแต่การ ยาตัวยาก็จะชะลอการดำเนินโรคเมื่อก่อนผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์เราจะเสียชีวิตภายในเวลาไม่นานแต่ในปัจจุบันผมว่าอยู่ได้20-30ปีได้เหมือนคนทั่วๆไปเลยล่ะครับโดยส่วนตัวผมก็จะมีคนไข้หลายคนที่ต้องมาผ่าตัด ท่านก็มีประวัติเป็นโรคเหล่านี้มานานมากแล้วผมยังตกใจเลยโอ้โฮ
อืม
วิวัฒนาการยาสมัยนี้ดีมาก
ค่ะ
ดีมากจริงๆแต่ว่าการที่เราจะรู้ว่าเราเป็นหรือเปล่าสิ่งที่สำคัญสิ่งที่ยากกว่าก็คือการไปตรวจคัดกรองครับ นะครับ
ค่ะ เราจะต้องมีการตรวจก่อนนั่นเองนะคะ หลายๆคนค่ะ มักจะอาจจะมีอาการกลัว
ครับ
ว่าถ้าเกิดไปตรวจแล้วเนี่ย พอทราบผลแล้วจะดำเนินตัวเองต่อไปยังไง จะใช้ชีวิตต่อไปยังไง จะรู้สึกท้อแท้หรือเปล่า
ครับ
ก็เลยคิดว่าไม่ไปตรวจดีกว่า
ครับ
ถ้าจะเป็นก็ปล่อยให้เป็นไปเลย
ครับ
แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะคะ ถ้าเกิดเราได้รับการตรวจคัดกรอง แล้วก็ทราบยิ่งเร็ว ยิ่งได้รับการดูแลรักษา
ครับ
ดีมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ผลที่ออกมาก็จะดีด้วยใช่ไหมคะ
ดีขึ้นครับเพราะว่า โรคนี้ถ้าเป็นแล้วเราได้รับการรักษาระบบการทำงานของอวัยวะเราก็จะทำงานได้เป็นปกติต่อเนื่องไปอีกนาน นะครับ
นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะคะ เรื่องของวิวัฒนาการค่ะ การรักษาการตรวจคัดกรองนั่นเองนะคะ ไปดูกันค่ะ
เอดส์ โรคติดต่อที่มีการแพร่ระบาดมาแล้วกว่า 30 ปี โรคที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นแล้วรักษาไม่หาย เป็นแล้วผู้ป่วยต้องนอนรอความตายเพียงอย่างเดียว ซึ่งจากสถิติในปีที่ผ่านมา สถานการณ์ผู้ป่วยโรคเอดส์ยังคงน่าเป็นห่วง โดยจะมีผู้ที่ติดเชื้อ HIV รายใหม่ เกิดขึ้นเฉลี่ย 5 คนต่อวัน ซึ่งในจำนวนดังกล่าวกว่า50%จะเป็นการติดเชื้อในกลุ่มเด็กเยาวชนที่มีอายุระหว่าง 15-24 ปี
ก็เอาทั้งโลกก่อนแล้วกันเนาะสถานการณ์ทั้งโลกตอนนี้ก็คาดว่ามีผู้ติดเชื้อประมาณ 34 ล้านคนนะคะแล้วก็ทวีปที่มากที่สุดก็คือทวีปแอฟริกาซึ่งเป็นต้นกำเนิดของโรคเอดส์เนาะรองลงมาก็แถวบ้านเรานี่แหละคือเอเชียนะคะสำหรับประเทศไทยคาดว่าตั้งแต่มีรายงานผู้ติดเชื้อครั้งแรกตั้งแต่ประมาณ 30 ปีละนะคะปัจจุบันเชื่อว่ามีผู้ติดเชื้อสะสมประมาณ 1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะคะ อันนี้คาดว่าเนาะแต่ที่มีรายงานเนี่ยอาจจะประมาณใกล้ๆล้านหนึ่ง 1 ล้านคนณตอนนี้เนี่ย เราเชื่อว่าจำนวนผู้ป่วยใหม่เนี่ย ยังมีอยู่นะยังมีให้ตรวจยังมีคนไข้ใหม่ที่ต้องมารับการตรวจอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าสถานการณ์นี่ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจ ก็คือเราก็ต้องรู้ว่าปัจจุบันนี้การรักษาโรคเอดส์เนี่ยเราต้องบอกว่าโรคเอดส์เป็นโรคที่รักษาได้ นะคะถึงแม้ว่าไม่หายขาดนะแล้วก็เป็นโรคติดเชื้อเรื้อรังนะคะ ความที่มันเป็นโรคเรื้อรังถ้าเราจะพูดก็คือให้เหมือนโรคเบาหวานความดันก็คือเป็นโรคเรื้อรังนะคะแต่ว่าเบาหวานความดันไม่ใช่โรคติดเชื้อนะนั้นการรักษาก็คือปัจจุบันนี้การรักษาการติดเชื้อ HIV หลักๆคือการกินยา นะที่เราเรียกว่ายาต้านบางคนเรียกยาต้านบางคนเรียกยาต้านไวรัสบางคนเรียกยา HIV ยาต้าน HIV นั้นการรักษาโรคนี้คือกินยาทุกวันตลอดชีวิตณข้อมูลที่เรามีตอนนี้นะคะเพราะนั้นถามว่าปัจจุบันก็คือเราจะบอกคนไข้ว่ารักษาได้ถึงแม้ไม่หายขาดแต่คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมอยู่กับครอบครัวได้เหมือนเดิมนะคะเดินไปเดินมาก็ไม่รู้เราเป็นคนติดเชื้อ
ท่ามกลางสถานการณ์การติดเชื้อที่ยังคงน่าเป็นห่วง แต่ในขณะเดียวกัน ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ ประกอบกับการให้ความรู้ความเข้าใจในการรักษาที่ถูกต้อง ทำให้ผู้ติดเชื้อ HIV ที่เสียชีวิต มีแนวโน้มอัตราที่ลดน้อยลงทุกปี
ตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่ช่วงที่มีการติดเชื้อใหม่ๆ 20 กว่าปีก่อนก็มีการพัฒนายานะคะ แรกๆก็จะเป็นยาแบบกินเม็ดเดียว กินชนิดเดียวแต่กินหลายเม็ดนะคะแต่ก่อนนู้นถ้าใครอยู่ในช่วงแรกๆของการรักษาเชื้อ HIV เนี่ยบางทีคนไข้กินยาแบบ 20-30 เม็ดอะต่อวันนะคะการรักษาที่มีการพัฒนาเนี่ยก็คืออย่างที่บอกคือนอกจากการรวมเม็ดยาแล้วนะคะเราก็มีการพัฒนายาที่มีผลข้างเคียงน้อยลงนะยาสมัยก่อนโอ้โหผลข้างเคียงเยอะกินแล้วคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียแพ้ยาเยอะแยะนะคะปัจจุบันก็เป็นยาที่กินแล้วปลอดภัยผลข้างเคียงน้อยเพราะว่าเป็นยาที่กินระยะยาวเราก็ต้องเอายาที่ปลอดภัยแล้วก็ตั้งแต่แรกเนี่ยเราพัฒนาค่อยๆมาพัฒนาทีละตัวนะคะทุกคนอาจจะรู้จักคือ AZT เนี่ยนะคะหรือ ACT เนี่ยเป็นยาตัวแรกนะคะ แต่ว่าตอนหลังเรารู้แล้วว่ายาตัวเดียวเนี่ยรักษา HIV ไม่ได้นะคือมันจะดื้อยานะคะปัจจุบันการรักษา HIV เนี่ยต้องเป็นยา3ชนิดร่วมกันนะคะคือเป็นเหมือนเป็นสูตรยานะคะในการรักษาคนไข้เพราะนั้นปัจจุบันคนไข้จะกินยา3ชนิด รวมกันเป็นสูตรยานะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยคนไข้สามารถกินยาแค่1เม็ดวันละครั้งเท่านั้นนะคะก็คือยา3อย่างเนี่ยรวมเป็น1เม็ดนะคะกินวันละครั้งคนไข้ก็สบายนะคะเหมือนเรากินวิตามินวันละเม็ดนะคะแต่ว่าความสำคัญของการรักษายาต้านด้วยยาต้าน HIV เนี่ยคือ การรักษาต้องกินด้วยยาที่กินครบและตรงเวลานะคะกินบ้างไม่กินบ้างเนี่ยไม่ได้งั้นยา HIV คนไข้ที่เป็น HIV คือต้องมีความมีวินัยเนาะต้องกินครบตรงเวลาแล้วก็กินตลอดไปนะข้อมูลตอนนี้ นะคะรวมไปถึงปัจจุบันก็มีการพัฒนายาใหม่ๆมากขึ้นเช่นในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมียาฉีด นะคะบางคนก็บอกเบื่อแล้วไม่อยากกินยาใช่ไหมกินทุกวันตอนนี้มีการพัฒนาถึงทั้งยาฉีดเหมือนยาคุมเช่นฉีด1เข็มอยู่ได้3เดือน นะคะตอนนี้มีการพัฒนาแล้ว2ชนิดนะแต่ว่าอย่างที่บอกยังไม่พอเราต้องการเวลาเรารักษาคนไข้ HIV เนี่ยต้องการยาอย่างน้อย3ชนิดนะคะนั้นในอนาคตอันใกล้เราอาจจะเห็นว่ายา3ชนิดรวมกันเข็มเดียวเช่นฉีดปุ๊บอยู่ได้3เดือน3เดือนมาฉีดทีเหมือนยาคุมอย่างนี้เป็นต้นอันนี้น่าจะเห็นได้ในอนาคตอันใกล้ใกล้ความจริง ตอนนี้คือมันไม่ยากแล้วถ้าเรารู้ว่าเราเป็นถูกไหมคะพอเรารู้ว่าเราเป็นปุ๊บเราก็เข้าสู่การรักษาแต่ว่าณตอนนี้ที่เรากำลังเจอปัญหาก็คือ ประชาชนทั่วไปส่วนหนึ่งไม่รู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะคะพอไม่รู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงก็ไม่คิดว่าจะมาตรวจนะคะพอไม่คิดว่าจะมาตรวจก็ปล่อยให้ตัวเองเป็นเยอะนะคะจนกระทั่งบางคนเป็นกระทั่งแย่และภูมิต้านทานต่ำเยอะหรือกระทั่งมีโรคติดเชื้อฉวยโอกาสเช่นเป็นวัณโรคเป็นเชื้อราขึ้นสมองนะเป็นเชื้อราในปอดถึงค่อยรู้ว่าตัวเองเป็นแล้วค่อยมารักษาการติดเชื้อ HIV แล้วก็มันจะเสียเวลานะคะเพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีความเสี่ยงความเสี่ยงนั้นคืออะไรบ้างนะคะเช่น1เป็นชายรักชายนะคะหรือเป็นชายที่มีเพศสัมพันธ์กับชายนะคะ2คือมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันนะคะเช่นไม่ชอบใส่ถุงยางอนามัยนะคะหรือการมีคู่นอนหลายคนนะคะ รวมไปถึงกลุ่มเสี่ยงอื่นนอกจากการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์แล้วนะคะคือกลุ่มผู้ติดยาเสพติดนะคะผู้ติดยาเสพติดที่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนะบางทีเราไม่เปลี่ยนเข็มนะคะเราใช้เข็มฉีดยาร่วมกับคนอื่นที่ติดเชื้อ HIV เราก็มีโอกาสติดได้นะคะงั้น2ทางนี้เป็น2ทางหลักของการติดเชื้อ HIV คือทางเพศสัมพันธ์กับทางเข็มฉีดยานะคะส่วนอื่นๆที่จะมีได้แต่น้อยนะคะเช่นการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกนะคะก็คือเช่นแม่ที่ตั้งครรภ์ไม่รู้ตัวเองเป็นนะคะไม่ฝากท้องไม่ไปตรวจเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ไปฝากท้องเนี่ยตอนนี้มันเป็น มาตรฐานอยู่แล้วว่าคุณแม่ทุกรายจะต้องโดนตรวจ HIV นะคะนั้นถ้าคุณแม่ไปฝากท้องเนี่ยก็จะรู้ว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นบางคนไปฝากแต่ปัญหาคือบางคนไปฝากช้า ไปฝากเช่นอายุครรภ์หลังๆแล้วพอรู้ว่าตัวเองเป็นบางทีการให้ยาในแม่เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ลูกเนี่ยบางทีมันไม่ทันนะเพราะนั้นก็คืออยากจะแนะนำว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะให้ไปเจาะเลือดนะคะบางคนปัญหาคือที่ไม่เจาะเพราะว่ากลัว บางคนบอกว่ากลัวเป็น แล้วมันเครียดมันทำใจไม่ได้มันไม่อยากรักษานะคะแต่ว่าในอีกทางนึงคือเราต้องคิดว่าถ้าเรารู้ว่าเราเป็นรู้เร็วรักษาเร็วนะคะผลการรักษาดีกว่าปล่อยให้รู้ช้ารักษาช้า ก็อย่างคนไข้บางคนที่รับการวินิจฉัยช้านะคะหรือบางคนอาจจะเคยรักษามาแล้วแต่หายไปนะคะพอกลับมาใหม่เนี่ยก็ทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำลงนะคะมีจำนวน CD4 ต่ำลงก็จะมาด้วยโรคของโรคติดเชื้อฉวยโอกาสนะอย่างเช่นผู้ป่วยรายตัวอย่างนี้ก็คือมาด้วยโรคของติดเชื้อราในสมองนะคะแล้วก็มีติดเชื้อแบคทีเรียในกระแสเลือดแทรกซ้อนนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ถ้าเรารักษาช้าหรือรู้ช้านะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็คือตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกนะคะก็คือมุ่งเป้าเรื่องของการวิจัยไปเรื่องของการรักษาที่หายขาดนะคะเพราะฉะนั้นคือ ผู้ป่วยก็คงอยากจะหายขาดเช่นไม่อยากกินยาละหรือไม่อยากถูกตัวเองโดนตีตราว่าเป็นผู้ติดเชื้อ HIV ตลอดชีวิตถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นักวิจัยก็พยายามพัฒนาว่าทำยังไงถึงจะให้หายขาดนะคะเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้นะคะมีคนไข้เพียงแค่1คนในโลกนี้นะคะที่ยืนยันแล้วว่าเป็นบุคคลที่หายขาดจากการติดเชื้อ HIV นะคะแต่ว่าบุคคลผู้นี้ก็คือ จะเล่าให้ฟังว่าคือเขาเป็นคนต่างชาตินะคะเขาติดเชื้อ HIV มานานนะคะแต่ปรากฏว่าเขาเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วยทำให้เขาต้องได้รับการปลูกถ่ายไขกระดูกนะคะแล้วก็การปลูกถ่ายไขกระดูกของเขานี่เองทำให้ เขาหายขาดจากการติดเชื้อ HIV นะคะแต่ว่าการปลูกถ่ายไขกระดูกของเขาเนี่ย ใช้วิธีพิเศษคือใช้เซลล์พิเศษนะคะที่ต้านทานต่อการติดเชื้อ HIV ทำให้พอใส่เซลล์ใหม่เข้าไปในตัวเขาแล้วเนี่ยทำให้ HIV มันไม่กลับมาอีกนะคะแล้วก็คนเนี้ยโดนติดตามมาตอนนี้ตามมากกว่า5ปีแล้วเขาก็ไม่ได้กินยาต้านละนะคะไม่ต้องกินยาต้านแล้วก็ แทบจะไม่พบเชื้อ HIV ในตัวเขานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีอยู่แค่1คนในโลกนี้ซึ่งหายขาดด้วยการปลูกถ่ายไขกระดูกแต่ว่าการปลูกถ่ายไขกระดูกไม่ได้ทำง่ายนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายแพงนะคะก็หลักแสนหรือหลักล้านแล้วก็ ผลข้างเคียงมีเยอะนะคะเพราะว่าคนนี้เขารอดมาได้เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็รู้ปลูกถ่ายกระดูกอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเช่นมีการติดเชื้อ มีการที่เซลล์ใหม่มีการต้านกับเซลล์เก่าอะไรเงี้ยกับเซลล์เราเองมีการให้ยาเคมีบำบัดมีการฉายแสงทั่วร่างกายเพราะฉะนั้นมีขั้นตอนเยอะมากนะเพราะฉะนั้นถือว่าคนนี้โชคดีที่เขาผ่านขั้นตอน เหล่านี้ได้แล้วก็พ้นจากภาวะแทรกซ้อนแล้วก็หายขาดจากการติดเชื้อ HIV เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งการวิจัยตอนนี้คือมีการทำเลียนแบบเขานะคะหรือวิธีการอื่นซึ่งมันอาจจะง่ายกว่านี้ไหมนะคะก็ต้องติดตามต่อไปว่านักวิจัยจะสามารถทำวิธีไหนไหมที่ทำให้หายขาด ก็สุดท้ายคือตั้งแต่หนึ่งก็คือการป้องกันก่อนนะถ้าเรารู้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือมีโอกาสรับเชื้อ HIV คือการป้องกันสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นถุงยางอนามัยการไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนะคะการไม่มีคู่นอนหลายคนนะคะอันที่2คือถ้าเราคิดว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ มาตรวจหาการติดเชื้อ HIV ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะก็จริงๆจริงทุกโรงพยาบาลตรวจได้นะคะแล้วก็ราคาไม่แพงตรวจฟรีก็มีนะคะถ้าใครไม่อยากจะเอ่ยชื่อมีชื่อไปตรวจที่คลินิกนิรนามก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือเจาะเลือดนะคะเจาะเลือดปุ๊บถ้ารู้ก็เข้าสู่การรักษานะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยการรักษามันง่ายขึ้นเยอะแล้วนะคะรัฐบาลมีการแจกยาให้นะคะในคนไข้ที่มี30 บาทก็เข้าถึงยาได้ปัจจุบันนี้ยาฟรีแล้วนะคะเจาะเลือดในการติดตามการรักษาก็ฟรีนะคะคนไข้ที่เป็นประกันสังคมก็คุณอยู่โรงพยาบาลไหนก็สามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลนั้นได้ก็ตามสิทธิ์ฟรีนะคะคนไข้ที่เบิกได้นะเป็นข้าราชการนะยาก็ฟรีนะคะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเรามีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงยาที่น้อยลงแต่ปัญหาคือ เรารู้ไหมว่าเราติดเชื้อนะคะเรารู้ไหมว่าเรามาตรวจเลือดแล้วว่าเราเป็นหรือเปล่างั้นถ้าเรารู้ปุ๊บการรักษาตอนนี้มันง่ายขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับแต่ก่อนแล้ว
แม้ทางการแพทย์จะพยายามคิดค้นและวิจัย เพื่อให้สามารถต่อสู้กับโรคที่ถือกำเนิดยาวนานกว่า 30 ปี แต่อย่างไรก็ตาม การป้องกันและลดพฤติกรรมเสี่ยง ก็จะดูเป็นหนทางเริ่มต้นที่ดีที่สุด ในการที่จะเอาชนะโรคร้ายนี้
เรียกได้ว่าวิวัฒนาการเนี่ยก้าวไปไกลมากๆเลยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการตรวจคัดกรองที่สามารถรับรู้ผลได้รวดเร็ว และก็ค่อนข้างที่จะแน่ชัด
ครับ
รวมไปถึงเรื่องของยาต้านไวรัสด้วยนะคะ ก็อย่างที่เราย้ำกันมาตลอดเลยค่ะ ว่าผู้ที่เป็นผู้ติดเชื้อ
ครับ
HIV สามารถอยู่ได้ สามารถมีครอบครัวได้ สามารถใช้ชีวิตได้เป็นปกติเลย แค่ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ครับ ครับดูแลตัวเองอย่างดี ปฏิบัติตัวภายใต้การดูแลของแพทย์นะครับอยากทำอะไรก็ปรึกษาแพทย์ว่าสามารถถ้าอยากมีลูกก็ปรึกษาคุณหมอก่อนว่าทำได้ไหมคุณหมอจะวางแผน ต่างๆให้เราเองนะครับ
นี่นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางคุณพ่อมีเชื้อหรือคุณแม่มีเชื้อ
ครับ
มีวิธีการที่จะดูแล
ครับ
เพื่อให้สามารถมีทายาทหรือว่ามีลูกได้เป็นปกตินะคะ
ได้ครับ ครับผม
ก็ฝากไว้ละกันค่ะรวมไปถึงบุคคลอื่นๆในสังคมด้วย
ครับ
ที่อาจจะต้องมีการอยู่ร่วมกันนะคะกับผู้ที่ติดเชื้ออย่างแรกเลยคือเราไม่ควรที่จะไปทำให้เขายิ่งเครียดมากยิ่งขึ้น
ครับผม
เรื่องของความอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะติดหรือเปล่าจะอยู่กับเขาได้ไหมต่างๆนานา
ใช่ครับ
ค่ะอยากให้อาจารย์ให้ความรู้ตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
คือในรายที่สงสัยว่ามีความเสี่ยงอะนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวครับ คือ เรื่องพวกนี้ทางการแพทย์เราไม่ไปบอกใครอยู่แล้วเราก็จะมีทั้งคุณหมอผู้รักษากับ คนไข้เท่านั้นที่รู้ ถ้าเรามีความเสี่ยงเราไปตรวจสิ่งที่ได้ผลดีนะครับมีแต่สิ่งดีๆสิ่งที่ดีก็คือเราได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วเราก็จะใช้ชีวิต ตามคนปกติได้ไม่ใช่รอเป็นเยอะไปตรวจเพิ่งพบเจอ พอรักษาแล้วสิ่งต่างๆร่างกายรับไม่ไหวแล้วอีกกรณีนึงคือพอเรารู้ตัวเราจะได้ไม่ไปแพร่ให้คนอื่นด้วยนะครับเราจะได้ป้องกันการกระจายของตัวโรคด้วยนะครับก็เลยอยากจะแนะนำให้คนที่มีความเสี่ยงที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะครับไปตรวจคัดกรองกันหน่อยนะครับ
ค่ะ ฝากไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงสำหรับเรื่องราวของสุขภาพค่ะสิ่งที่เริ่มต้นแล้วก็ดีที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะดีกว่าเป็นแล้วเราต้องมาแก้ไข
ครับ
แต่สำหรับเรื่องของการแก้ไขก็ยังมีอีกหลากหลายวิธีอย่าเพิ่งหนักใจหรือว่ารู้สึกเป็นวิตกกังวลกันจนเกินไปว่าเป็นโรคแล้วไม่กล้ามารักษาต่างๆนานาเอาเป็นว่ายังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนเป็นหรือว่าหลังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดควรที่จะต้องมาพบกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คุณหมอนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ก็สำหรับเรื่องราวของพบหมอรามาของเราเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะยังมีลัดคิวหมอนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโลหิตด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องของกระดูกนั่นเองนะคะกุ๊กไก่ยังไม่ไปไหนค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันหลังจากเคารพธงชาติค่ะ
ครับ